คือหลายคนอาจจะกำลังคิดว่า AI มันก็แค่แชทบอทหรืออะไรพวกนั้นใช่ป่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือขุมทรัพย์เลยเว้ย โดยเฉพาะสำหรับคนอยากจะลงทุนนะ มันไม่ใช่แค่หุ้นของบริษัท ไอ ที ใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นชื่อกันแล้วนะเว้ย แต่มันมีบริษัทที่เป็นฮีโร่หลังบ้าน ที่เราไม่เคยสนใจมาก่อน พวกนี้แหละที่เป็นตัวจริงที่กำลังขับเคลื่อนโลก AI ให้ก้าวไปข้างหน้า และที่สำคัญคือหุ้นของพวกมันเนี่ยกำลังน่าสนใจมาก ๆ เลยแหละ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงนี้มีคนพูดถึงหุ้น AI กันเยอะมากเลยใช่ปะอย่างหุ้น Oracle ที่จู่ๆก็พุ่งขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อเลย แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของราคาที่ขึ้นอย่างเดียวไง มันมีเบื้องหลังที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะเลย เหมือนกับว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังไล่ตามการเติบโตของ AI เว้ย แล้วมันก็เลยมี ห้า หุ้นเด็ด ๆ ที่ เออ คือบางทีเราก็อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ แต่มันโคตรสำคัญกับการสร้าง AI เลยแหละ อย่างตัวแรกเลยนะ Taiwan Semiconductors TSM อันนี้คือพี่ใหญ่ของวงการชิปเลย พูดง่ายๆ คือถ้าไม่มีชิปของบริษัทนี้ AI ก็ทำอะไรไม่ได้เลย พวกบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Apple หรือ Nvidia ก็ต้องใช้ชิปจากเจ้านี่ทั้งนั้นแหละ มันก็เลยมีรายได้โตแบบน่าตกใจเลย แล้วก็มีพวกนักวิเคราะห์บอกว่า โคตรน่าซื้อเลย ตัวต่อมาคือ ASML อันนี้อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ แต่บริษัทนี้คือคนที่สร้างเครื่องมือสุดล้ำสำหรับทำชิป คือมันล้ำแบบที่ไม่มีใครทำได้ ดังนั้นถ้าจะสร้างชิปได้ก็ต้องพึ่งบริษัทนี้แหละ ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นมันอาจจะดูซึมๆไปบ้าง แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาน่าจับตาแล้วนะ แล้วก็มี Marvell Technology นี่คือฮีโร่ที่แท้ทรูเลย คือคนไม่ค่อยรู้จักแต่โคตรสำคัญ บริษัทนี้แหละที่เป็นคนทำชิปและระบบเครือข่ายให้บริษัทใหญ่ๆ อย่าง Google หรือ Amazon ใช้ในการรัน AI คือเหมือนเป็นคนที่ปิดทองหลังพระอะ ถึงราคาหุ้นช่วงนี้จะดูลงมาหน่อยๆ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นบริษัทที่โตมาตลอด สิบ ปีเลยนะ อีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Applied Materials อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นบริษัทที่ทำเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับโรงงานผลิตชิป ถ้าจะผลิตชิปก็ต้องมีอุปกรณ์ของเจ้านี้ แล้วคือมันเป็นบริษัทที่นักวิเคราะห์ก็ให้คะแนนซื้อแบบสูงมากๆเลยแหละ แล้วก็สุดท้าย อันนี้แหละที่เจ๋ง Digital Realty DLR คือมันเป็นบริษัทที่ให้เช่า Data Center คือมันเหมือนเป็นที่พักให้ AI ทำงานน่ะ ลองคิดดูนะ ถ้ามีคนสร้าง AI เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องใช้ Data Center เยอะขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมดังนั้นบริษัทนี้ก็จะเหมือนได้ประโยชน์ไปด้วยในระยะยาว และแถมยังจ่ายเงินปันผลอีกด้วย ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้แหละ คือจริงๆ เรื่องพวกเนี้ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคน ถ้าลองศึกษาดีๆ เราจะเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บริษัท ไอ ที ที่เราคุ้นเคยกัน ลองดูนะ